มันคืออะไรนะอันนี้ฉันเริ่มก่อนได้ไหมสุดยอด โอ้มันคือสกิโต้ที่ฉันชอบ มันหอมมากเลย เร็วเข้าแล้วเธอได้อะไรล่ะ แคนดี้เปิดเลย
Okay.
งั้นก็ อะไรนะมันคือปลาดิบงั้นเหรอ น่าขยะแขยงจังเลย แถมยังเหม็นด้วยอะ
Oh no!
ซูซี่อย่าให้ฉันกินมันเลยนะ แม้แต่ช็อกโกแลตก็ช่วยฉันไม่ได้อะ โอ้ก็ได้ฉันจะลองดู ให้ตาย ตอนนี้มันกลายเป็นปลาเหม็นในช็อกโกแลตแล้วน่าขยะแขยง ฉันไม่อยากกินอีกแล้ว ทิ้งมันไปดีกว่า แล้วฉันจะกำจัดรสชาตินี้ได้ยังไงนะ โอ้ฉันขอโทษซูซี่ ทำไมเธอใจร้ายจังเลย
Come on!
มันต้องทำแบบนี้จริงๆเหรอ เอาล่ะ ฉันจะกินมันเร็วๆเท่าที่สุดเท่าที่ทำได้ ฉันจัดการแล้ว แต่ฉันยังคงรู้สึกรสชาติของมันอยู่เลย เร็วเข้าซูซี่ก่อนที่ฉันจะอ้วก แล้วฉันจะเอาช็อกโกแลตมาเคลือบมันได้ยังไงนะ นึกออกแล้ว ฉันจะเทลูกอมออกมาในถ้วย จากนั้น ฉันจะเอาไม้พายออกมา ว้าว ได้เวลาอาบช็อกโกแลตกันแล้ว โอ้ใช่ นั่นแหละที่เราต้องการ
Nine.
ยำยำยำลองกัน มันอร่อยเกินบรรยายเลย เป็นการจับคู่ที่ลงตัวสุดๆ โอ้ว้าว มันดูน่าอร่อยจังเลย
Uh-huh.
ฉันคิดว่าเธอไม่สังเกตถ้ามันหายไปนิดหน่อย นี่อะไรกัน เธอนี่ตะกละจริงๆเลย เดี๋ยวมันก็หกหมดแล้ว หยุดนะ มันตกหมดแล้ว ตอนนี้ทั้งน้ำพุเต็มไปด้วยลูกกวาดแล้ว ใช่ และทั้งหมดเป็นของฉันเอง อร่อยจังเลย ขอบคุณเธอนะที่ช่วย และอิจฉาไปเงียบๆซะ เบร
Aw, forget it.
งั้นฉันจะเริ่มนะ เอาล่ะ อะไรอะกระบองเพชรกันเหรอ แล้วฉันจะกินไม่ได้ยังไงเนี่ย แล้วเธอล่ะได้อะไร อ๋อ ส่วนฉันได้ เยลลี่ลูกตา เจ๋งจังเลย อร่อยมาก ฉันชอบมันสุดๆเลย เธอคิดว่าไงเหรอ ใช่แล้ว
Okay.
ฉันต้องจุ่มลงไปในช็อกโกแลตด้วย ตอนนี้มันเคลือบไปด้วยช็อกโกแลตแล้ว เพราะงั้นก็ มันยิ่งอร่อยมากยิ่งขึ้น โอ้อร่อยจัง แล้วฉันจะทำยังไงกับมันดี โอ้ช่างเถอะ ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง โอ๊ย เจ็บจังเลย หนามโง่ แต่ว่าเราต้องจุ่มลงในช็อกโกแลตนะสิ แบบนี้แหละ ตอนนี้มันก็เคลือบไปด้วยช็อกโกแลตแล้ว ตอนนี้มันดูเหมือนจะเรียบขึ้นนะ ฉันจะลองดู มันก็ดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่แล้ว งั้นก็อาจจะอร่อยก็ได้ งั้นก็มาลองกัน โอ้ใช่แล้ว มันสุดยอดมากเลย ฉันคงกังวลมากเกินไปนะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ไม่นะลิ้นของฉันเต็มไปด้วยหนาม ฉันจะเป็นคนแรก โอ้มันคือแอปเปิล สุดยอด แล้วของฉันล่ะ ไก่ทอดงั้นเหรอ
Oh, man!
แต่มันไม่เข้ากับช็อกโกแลตเลยนะสิ ฉันก็อยากได้แอปเปิลเหมือนกันนะ โอเค มาลองกันเถอะ ง่ายมาก แค่แอปเปิลเฉยๆคงไม่พอ ต้องมี sprinkle ด้วย
Nice.
จากนั้นฉันเอาแอปเปิลเสียบไม้ และก็จุ่มลงไปในช็อกโกแลต เยี่ยมเลย ตอนนี้เราก็มาโรย sprinkle กัน อันนี้เลย และอันนี้ และอันนี้ด้วย มันสวยมากเลย ได้เวลาลองแล้ว อร่อยเกินบรรยาย เยี่ยม อร่อยสุดๆ นี่เธอหัวเราะอะไรอะ อ๋อ มาสกปรกนิดหน่อยไม่เป็นไร อย่ากินทิ้งขว้าง
What?
ดูเหมือนว่าไก่ของเธอจะเย็นแล้วล่ะ
Okay.
อ๋อโอเค ฉันจะจุ่มลงไปในช็อกโกแลต มันดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่ใช่ไหมะ งั้นก็มาลองกัน มันก็ไม่แย่นะ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ไม่นะ นี่มันไก่รสเผ็ดนี่ ฉันจะไฟไหม้แล้ว เร็วเข้า ฉันต้องการดื่มน้ำพุแล้วล่ะ มากกว่านี้ขอบใจนะแคนดี้
Forget it.
โอ้หายแล้ว
Yahoo!
ครั้งนี้ก็ฉัน ข้าวโพดงั้นเหรอ น่าสนใจ มันจะกินกับช็อกโกแลตได้ไหมนะ สงสัยจังเลยว่าฉันได้อะไร หมากฝรั่งงั้นเหรอ ทำไมจะไม่ล่ะ นี่ฉันเริ่มก่อนนะ ขอบใจ
Amen.
ฉันจะเปิดกล่อง และตอนนี้ฉันจะเติมช็อกโกแลตให้เต็ม สุดยอด จากนั้นฉันจะปิดฝา แล้วก็เขย่าให้เข้ากัน
Yeehaw!
ว้าว ฉันมีหมากฝรั่งรสช็อกโกแลตละ ฉันจะลองดู น่ากินจังเลย เยี่ยมมาก ฉันจะเคี้ยวมันให้หมดเลยเดี๋ยวนี้ และตอนนี้ฉันก็จะเพาะเป่าลูกโป่งช็อกโกแลต โอ้ ดูสิ โอ๊ย แตกแล้ว อร่อยจัง
Oh, man!
ว้าวมันดูน่ากินมากจริงๆอะไรอ่ะอ๋อใช่ข้าวโพด
What? Come on!
งั้นฉันจะเอาจุ่มช็อกโกแลตเลยแล้วกัน ก็ดูน่ากินดีนะ แต่รสชาติจะเป็นยังไงล่ะ ใครจะรู้ มาดูกัน
Okay.
ก็ฉันคงบอกได้ว่า ไม่ดีเท่าไหร่อะ
Oh, man!
แต่ฉันมีไอเดีย ฉันจะครอบมันด้วยฝาเหล็กนี่ และก็นี่คือแก๊สของฉัน ฉันจะทำให้มันร้อนขึ้น มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ใช่ มาดูเลย โอ้นี่ไง ป๊อปคอร์นช็อกโกแลต และกลิ่นหอมน่ากิน มันน่ากินสุดๆเลย นี่แหละสิ่งที่ฉันชอบ เจ๋งไปเลย งั้นฉันจะเป็นคนแรกนะ อะไรอ่ะ ใช่ มันคือ Pop It
Awesome!
ส่วนฉันได้เยลลี่ Pop It เจ๋งเลย โอ๊ยทำไมกดไม่เข้าอ่ะ ทำไมอ่ะ โอ๊ย ฉันกดแรงเกินไปแล้ว ตอนนี้มันเป็นรูเลยอะโอ้ช่างเถอะ
Cool.
มันมีกลิ่นที่น่ากินมากเลย
Awesome!
แล้วก็มาลองกัน มันมีรสชาติที่ดีสุดๆเลย
Amen.
แล้วทำไมเธอไม่ลองของเธอล่ะ ฉันจะลองมันเดี๋ยวนี้เลย
Okay.
เออมันทำมาจากยางนี่ แล้วฉันจะกินมันได้ยังไงอะงั้นก็มาลองอีกรอบนึง โอ๊ย ตีเข้าจมูกจังๆเลย เจ็บจัง
Oh, man!
นี่ อย่าหัวเราะฉันสิ เอาล่ะ
Okay.
เราต้องจุ่มลงในช็อกโกแลต โอ้ใช่เลย ตอนนี้รสชาติยังดีขึ้นไปอีก มาลองกัน มันหนุบหนับจังเลย แต่ฉันชอบนะ เจ๋งไปเลย
Cool!
ใช่แล้วกินอีกกินอีก
Hey!
เธอต้องการอะไร
Could you please?
เธออยากได้สักคำเหรอ ไม่ละ
Oh.
ยายตะกละโอเค แต่ฉันสามารถเล่นกับ Pop It ของฉันได้ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันแค่ต้องเติมช็อกโกแลตลงไป
Bingo!
หลังจากนั้นก็เอาไปใส่ในตู้เย็น สุดยอดเลย ไปลองกัน นี่ไงช็อกโกแลตแช่แข็งของฉัน มันออกมาเป็นแบบนี้ล่ะแทนแทนช็อกโกแลตพร้อมแล้ว
Nice.
ฉันจะจุ่มมันลงในน้ำพุด้วย ไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับช็อกโกแลต ว้าว นี่แหละที่ฉันต้องการ ช็อกโกแลตจ้ำจ้ำสุดๆเลย หยุดไม่ได้แล้ว อร่อยเกินบรรยาย
Hey!
ใช่ เธอต้องการอะไรเหรอ
Could you please?
เธออยากลองช็อกโกแลตของฉันงั้นเหรอ โอ้ไม่ละ เธอไม่ยอมแบ่งฉันก่อนนี่ โอ้เธองอนอะไรงั้นเหรอ
Come on!
เดี๋ยวก่อนนะ Pop It ของเธอ งั้นตอนนี้ฉันทำช็อกโกแลตแท่งให้ตัวเองละ แต่ขอกดเล่นก่อนนะ นี่ เอาคืนมาเลยนะ เอามาเดี๋ยวนี้มันของฉัน เอามา ให้ตาย เราทำมันขาดแล้ว เธอทำอะไรลงไปเนี่ย
Oh, man!
Pop It ของฉัน โอ้แล้วฉันจะเล่นกับมันยังไง ยังเล่นอยู่ได้ ใช่เลย เจ๋งไปเลย โอ้เธอทำได้จริงๆด้วย สุดยอด สนุกจัง ใช่เลย